มีคนมาลูก โจรเข้าบ้าน โจร โจร โจรเข้าบ้าน โจร โจรเข้าบ้าน มันคือนอนสบายแล้ววะ คนที่เขาเลี้ยงหมาไว้เนี่ยวัตถุประสงค์เขาหลักๆเลยนะครับคือการเลี้ยงหมาเพื่อเฝ้าบ้านถูกครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่เลี้ยงหมาเพื่อที่จะเอาหมาไว้เฝ้าบ้านแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะหมาผมมันเฝ้าบ้านจริงๆเฝ้าบ้านยังไงเหรอ เฝ้าบ้าน มาถึง นอนเฝ้าจริงๆ เฮ้ย เฮ้ย กูไม่ได้หมายถึงความมาเฝ้าอย่างนี้การที่ผมบอกว่าเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านความหมายของผมคือเวลามีคนแปลกหน้ามาเวลามีโจรเข้าบ้านน้องหมาจะต้องเห่า ไม่ใช่หมายถึงการนอนเฝ้าแบบนี้ แล้วดู ผมเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้าน ไปเบื้องหน้ามัน ไปเบื้องหน้ามัน กูเลี้ยงมึงไว้นอนเฝ้าเฮียน โอ้โหแม่ผมเลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านความหมายคือเฮาโจรแต่ว่าอันนี้กูเลี้ยงมึงไว้เฝ้าเฮียนอีหลี วัน มึงคือมานอนสบายแต่ละฮือ เลี้ยงหมาไว้เฝ้าบ้านถูกครับพี่พี่จริงๆน้องทำตามหน้าที่นะน้องกำลังเฝ้าบ้านอยู่อ้วนกำลังเฝ้าบ้านใช่ไหม เฝ้าบ้านใช่ไหมลูกหนูกำลังเฝ้าบ้านอยู่ใช่ไหมใช่และนี่คือวัตถุประสงค์ที่เราเลี้ยงหมาครับพี่พี่ใครที่อยากได้หมาที่เฝ้าบ้านเหมือนเราแนะนำให้เลี้ยงไซบีเรียนเพราะว่า น้องเฝ้าจริงๆครับพี่พี่เฝ้าแบบไม่ไปไหนเลย โอ้ถอนหายใจด้วยและนี่คือการเฝ้าบ้านของไซบีเรียนหมาที่บ้านของพี่พี่เฝ้าบ้านแบบไหนคอมเมนต์บอกผมหน่อยและผมจะพาไปดูว่าถ้าผมจะให้น้องหมาผมเดินตะเวนรอบบ้านเพื่อดูซิว่าเฮ้ยมีจงมีโจรมาน้องหมาจะทำยังไงหุ้ยนุ่นป้ามีป้าอยู่หน้าบ้าน เฮ้ยพอดีเลยพอดีเลย พอดีเลยพี่ผมจะทดสอบนะว่าถ้ามีคนแปลกหน้าหรือมีแขกมาบ้านนะครับพี่น้องหมาที่ผมเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านจะต้องเห่าป้ากดออดแน่กดออดกดออด อีกกดอีกกดอีกเฮ้ยใครมาก็ไม่รู้เฮ้ยใครมาก็ไม่รู้ทำหน้าที่ลูกมีคนมาทำหน้าที่เฝ้าบ้าน เฝ้าบ้าน ป้ากดออดอีกเดี๋ยวแล้วกองกองหันไปพุ่นกดออด ซุ่มซุ่มซุ่ม กดออดป้ากดออด เฮ้ย มีคนมา มีคนมาลูก โจรเข้าบ้าน โจร โจร โจรเข้าบ้าน โจร โจรเข้าบ้าน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมขอทำหน้าที่ในการ อุ้มหมาไปไล่โจรจะเข้าเด้อ อ้วน มันคือนอนสบายแต่ว่า นอน เลี้ยง เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน เฝ้าบ้านอีหลี เฝ้าแบบโจรมากกดออดหน้าบ้านคนมากกดออดหน้าบ้านก็บ่ตื่น
ก็สากสะดวกแบบนี้ สากสะดวกนอนแบบนี้
ใครที่มีหมาแบบนี้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับไม่รู้ว่าหมาที่บ้านพี่เป็นแบบไหนแต่หมาที่บ้านผมมันเฝ้าบ้านแบบนี้จริงๆ
ก็สากเหนื่อยสากอ้วนพ่อจะให้สากไปวิ่งไล่โจรได้ยังไง โจรเจอสากโจรก็เกรงขามแล้ว
เพราะอะไรกันวะเนี่ย นี่พ่อจะต้องอุ้มหนูไปเฝ้าบ้านจริงๆหรอ เดี๋ยวผมจะทำการอุ้มน้องเพื่อไปไล่โจรนะครับพี่พี่ สุดอีหลีตัวนี้ อุ้ม เดี๋ยวสิอุ้มมันไปไล่โจรกันเด้อ คุณอาเบิ้งสามตัวเขาเจ้าไปนาบ้านแล้ว
จนโจรโจรจะหนีเรานี่
โจรลูก โจรจะหนีแล้ว โจรจะหนีแล้วไป มันอยู่ในจุดที่เขาต้องอุ้มหมาไปไล่โจรแล้วติวะ ตื่นไปอึ๊บมาอึ๊บ อึ๊บอ่ะเกาะพ่อเกาะพ่อไว้เกาะพ่อไว้ อึ๊บ ไปไล่โจรเออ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 
โอ้ โจร ไปไล่โจร ไปไล่โจรนะมา
เอ้ยคือใจร้ายนะ
เจ้าของเขาเฝ้าลูกนี่หมาตัวหมานี่โจรจนนี้
เจ็บอ่ะ หมาที่บ้านใครเป็นแบบนี้ เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน แต่นี่คือนอนเฝ้าบ้านคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับพี่ๆใครที่ชอบคลิปนี้ใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีประโยชน์แบบวะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วุ่นวาย สตอรี่ Channel แล้วเราจะกลับมาเจอกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้